สวัสดีค่ะข้าวปุ้นข้าวปั้น Family วันนี้ข้าวปั้นทำอะไรคะ
ติดกาปุ้ยเม
ติดกาวรูปอะไรคะ What is the picture? รูปอะไรคะ แล้วเอาอะไรมาติดคะ ใบไม้ใช่ไหมคะ
ใบไม้
ใบไม้ปั้นปั้นไปเก็บใบไม้กับปุ้นมาเหรอคะเมื่อสักครู่นี้
ใช
ใช่ไหม่คะ แล้วกิจกรรมนี้หนูชอบไหมคะ
หนูชอบ
ชอบมากไหมคะ
ชอบมาก
ชอบมาก อ๋อ เป็นการฝึกสมาธิได้ดีมากๆเลยนะคะ ทำเสร็จแล้วเอามาให้ป้าตรวจนะ
เค
โอเค เออแปะกาวแปะไว้ ทำเหมือน teacher เลยเหรอคะ ใช่ไหมคะ ทำเหมือน teacher เลยนะคะ อันนี้รูปภาพ อันนี้รถอะไรคะ police
Policeman
police car
Police
police car ไม่ใช่
car
policeman นะคะ อันนี้คือ police car นะคะ ตัวนี้อะไรคะ What's this? ตัวอะไรคะ
Police car
เนี่ย ไม่ไม่ อันนี้ตัวอะไรคะ
P
อ่า ตัวอะไรอีก P แล้วก็อะไรคะ
O
แล้วก็อะไรคะ
แล้วก็ L
แล้วก็
I
อ่า
E รถ
อะไรคะตัวสุดท้าย
V W
อะไรนะ E เหรอ โอเค
E
เก่งมาก อ่านว่า
อันว่า
police อ่า
policeman
อันนี้ค่อย car อันนี้ car เนี่ย อันนี้อ่านว่า police car อ่ะปั้นอ่านสิ police car
Police car
โอเค ทำสวยๆนะ ทำสวยๆนะคะ เดี๋ยวป้าจะตรวจนะอืมอันนี้ชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบใช่ไหมคะ โอเค ถ้าชอบก็เล่นได้เลยนะ โอเค โอเค โอเค
มีทำบัตรเกิดเกิด
โอเค
แล้วแอมเหรอ
อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรของรถคะ อันนี้อะไรของรถคะ เขาเรียกอะไรคะ
มีทำบัตรบัตรเกิดแล้วอันไหน
อ๋อเหรอ <laughs> เอาใหม่สิ
นี่
อันนี้อะไรของรถคะ
เดวิวอันนั้นบัตรเดียวแล้วอันไหนนะ
อ๋อ the wheel
เดวิ ว
wheel on the bus เหรอ wheel อะไรนะคะ
มันพี่ป๊อปปี้ขับไง
อ๋อ รถที่ป๊อปปี้ขับวิวเหรอ อืม สนุกไหมคะ
ธนุ
เดี๋ยววันหลังเราก็ไปเก็บ flower ดีไหมคะ เพราะว่า flower มีหลายสีใช่ไหมคะ colorful เลย ใช่ไหมคะ
วันนี้เล่นเกาของนะวันนี้ไม่เล่นที่ไหน
เดี๋ยววัน เดี๋ยววัน วันหน้าเราเล่นสีน้ำใช่ไหมคะ วันนี้เล่นอะไรนะคะ
เล่นเกา
เล่นกาวเขาปุ้นชอบอะไรระหว่างระระหว่างทากาวกับระบายสีน้ำคะปุ้นชอบตัวไหนคะ
ชอบตัวเก่า
ชอบชอบชอบทากาวเหรอคะ
ชอบตัวเก่าใช่
อ๋อ เยี่ยมมากๆเลย แล้วปุ้นจะเล่นนานไหมคะ
นอนค่ะ
อ๋อ เล่นให้นานๆเลยนะ เล่นให้นานๆเลยนะคะ ให้มาหมี่ทำงานเลยนะ โอเคไหม โอเค เล่นนานๆเลย เล่นนานๆเลย
เบิดเกิดแล้วแอนก็
แอนโกอะไรอีก ปั้นคะ กาวสีอะไรคะ What is color
ไว้
ไว้เหรอคะ โอเค
นิดเดียว
แล้วเอ่อที่ข้าวปุ้นหยิบมาเนี่ยสีอะไรคะ
สี green
Green ใช่ไหมคะ มันคืออะไรคะที่ข้าวปุ้น
มันใบไม้
ใบไม้ in English คืออะไรคะ
Leaf
Leaf อ๋อเก่งมาก ๆ ค่ะอืมอืม
ทากาว
แล้ว police car นี่สีอะไรคะ What is color police car
Green
สี green ใช่ไหมคะ โอ
สี
เค
ไว้
สี white ด้วยนะคะ มีส่วนของ green กับ white ใช่ไหมคะ โอเคอืม
อันนี้คือปีโป้นะคะ
ปีโป้สีอะไรคะ
อันนี้คือปีโป้นะคะไว้นะคะ
เออปีโป้ white ใช่ไหมคะ
อันนี้ ปีโป้
สีอะไรคะปั้น
สี
What is color
สีอะไรนะคะ
orange ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่อะไรไทยอ่ะ
อืมแล้วมี leaf สีอะไรบ้างคะที่ข้าวปุ้นข้าวปั้นเก็บมา สีอะไรบ้างคะ
กับนี่อยู่ purple
อ๋อ purple
purple นี่อยู่
Yes อืมทำสวยๆนะข้าวปุ้นใกล้จะเสร็จแล้วดูสิ เล่นนานๆเลยนะ โอเคไหม
เค
โอเคข้าวปั้นชอบไหมคะ ทากาว
ชอบ
ข้าวปั้นชอบอะไรบ้าง ทากาวแล้วมีชอบอะไรบ้าง เล่นสีน้ำชอบไหมคะ
เล่นสีน้ำชอบ
ปั้นปั้นชอบไหมคะ
ชอบ
ปั้นดินน้ำมันชอบไหมคะ
น้ำมันชอบ
เดี๋ยววันหลังป้าซื้อแป้งดินน้ำมันมาให้โอเคไหม
เค
โอเค แต่ว่าอย่าทำหายนะ
เค
โอเคไหมคะอืมแป้งโดดีกว่าเนาะซื้อแป้งโดมาเออไม่ไม่ซื้อแป้งโดหรอกเดี๋ยวป้าซื้อแป้งสิงคโปร์เอ้ยแป้งมันนะคะ แล้วก็เอาน้ำร้อนใส่อุ่นๆนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆปั้นนะคะ จะได้ปลอดภัยด้วยเนาะเอาแป้งเอาแป้งสิงคโปร์เอาแป้งมันเราดีกว่า
เอาแป้งดีได้เหรอ
หาไม่ใช่ค่ะ ก็น่าจะพาแบบละเลงละเลงแต่ถ้าเกิดข้าวปุ้น เออเดี๋ยวป้า ถ้างั้นป้าจะตัดชุดกันเปื้อนให้ดีไหมคะ
แล้วเก้าหมดแล้ว
อ่าเดี๋ยวป้าเทกาวให้ เดี๋ยวป้าจะตัดชุดกันเปื้อนให้ด้วยโอเคนะอืมกาวหมดแล้วนะ เดี๋ยวป้าเทกาวให้
เอาเยอะๆนะโอเค
ได้ค่ะ โอเคค่ะ อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวก่อนป้าจะเทกาวกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยได้ไหมคะ อ่า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด
กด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 
กดไลค์ก่อน กดไลค์อย่างนี้ก่อน ฝากกดไลค์
กดกด
กดแชร์และกด
กดไลค์กดแชร์
และกดอะไรคะ
กด subscribe
subscribe
ใช้
ให้ข้าวปุ้น
ให้ข้าวปุ้น
และข้าวปั้น
และข้าวปั้น
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
บ๊ายบายสิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ปั้นบ๊ายบายหน่อยปั้นบ๊ายบาย ปั้นบ๊ายบายสิเยเคค่ะ มาเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าข้าวปุ้นข้าวปั้นจะเล่นอะไรในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ